ดนยา กล่องอะไรอ่ะ
ตอนนั้นอากาศร้อนมาก แต่คนก็มางานกันเยอะเลย
งานอะไรคะ
คนที่เข้าแข่งขันมาจากทั่วประเทศ แต่ป้าเป็นคนเดียวที่ไม่มีกองเชียร์ เพราะหนีพ่อกับแม่มาแข่ง
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว
พ่อกับแม่ของฉัน อยากให้ฉันรับช่วงทำธุรกิจต่อ แต่ฉันอยากทำอาหารขายมากกว่า
คุณป้าก็เลยหนีคุณพ่อคุณแม่มาแข่งทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ป้าแข่งทำผัดไทย และสูตรซอสผัดไทย ป้าเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ แล้วผัดไทยของป้า ก็ได้ที่หนึ่ง แล้วเหรียญรางวัลนี้ เป็นเหรียญชนะเลิศ ที่ป้าแข่งทำผัดไทย
ความทรงจำคุณป้ากลับมาแล้ว
ดอลลี่ หนูเป็นไงบ้างจ๊ะ
หนูไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่ ร้านหนู
ฉันขอโทษแทนคุณประกาศสิทธิ์ด้วยนะ หนูเอารถไปซ่อมแล้วก็มาเก็บเงินที่ฉันได้เลยนะ
โอ๊ย หนูไม่รบกวนคุณดนยาหรอกค่ะ
ฉันอยากจะตอบแทนหนูนะจ๊ะ หนูรู้ไหมว่า ผัดไทยของหนูทำให้ความทรงจำของฉันกลับคืนมา
ผัดไทยของหนูทำให้ความทรงจำคุณกลับมาเหรอคะ
หนูจำได้ไหมจ๊ะ ว่าฉันเคยบอกหนูว่าฉันกินผัดไทยของหนูเนี่ย รสชาติคุ้นมาก ฉันเพิ่งนึกออกนะ ว่าฉันเคยทำผัดไทยรสชาตินี้
รสชาติของผัดไทยขึ้นอยู่กับซอส แล้วซอสสูตรนี้เป็นซอสสูตรของแม่หนู แม่เป็นคนสอนให้พ่อทำอะค่ะ
แล้วพ่อของหนูอยู่ไหนจ๊ะฉันอยากคุยด้วย
พ่อยังไม่กลับมาเลยอะค่ะ
งั้นวันเสาร์นี้หนูพาพ่อของหนูมาที่บ้านฉันนะ แล้วก็ให้ทำซอสผัดไทยมาด้วย มาเปรียบเทียบกับซอสผัดไทยของฉัน ว่ารสชาติเหมือนกันจริงหรือเปล่า
แล้ว ซอสผัดไทยมันสำคัญยังไงเหรอคะ
ความรู้สึกของฉันมันบอกว่า ซอสผัดไทยมันสำคัญกับฉันมาก มันอาจจะทำให้ฉันจดจำคนสำคัญในชีวิตได้